สวัสดีค่ะ ชาว Destiny Talk ทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งในตอนพิเศษ ที่เราจะมาเปิดดวง สี่ เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เดือนกันยายนถึงธันวาคมสำหรับชาวราศีกรกฎ ราศีสิงห์ และราศีกันย์ค่ะ ใครเกิดในสามราศีนี้ ห้ามพลาดเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยค่ะ ชาวราศีกรกฎ พื้นดวงของชาวราศีกรกฎนะคะ คุณเป็นผู้ที่มีความอ่อนโยน มีจิตใจเมตตา และเป็นคนรักบ้าน รักครอบครัวมากๆเลยค่ะ มีความผูกพันกับคนรอบข้างสูง และมักเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับผู้อื่น มีความสามารถในการรับรู้ความรู้สึกของคนอื่นได้อย่างลึกซึ้งเลยค่ะ มาดูกันที่เรื่องแรกเลยนะคะ การงาน ในช่วงเดือนตุลาคม ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ การงานของชาวราศีกรกฎจะมีความก้าวหน้า และได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจ อิทธิพลดาวพฤหัสบดีจะช่วยส่งเสริมให้คุณมีพลัง และมีโอกาสในการแสดงความสามารถอย่างเต็มที่ และอาจได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญ ที่นำมาซึ่งชื่อเสียงและความสำเร็จด้วยนะคะ อย่างไรก็ตาม ควรระวังเรื่องความขัดแย้งกับผู้ร่วมงานบางคน ในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ มาต่อกันที่เรื่อง การเงินค่ะ เรื่องนี้ถือว่าค่อนข้างดี และมีความมั่นคงมากขึ้น มีโอกาสในการสร้างรายได้จากหลายช่องทาง โดยเฉพาะในช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคม อิทธิพลดาวพฤหัสบดีจะช่วยส่งเสริมให้การเงินดีขึ้นจากการทำงาน หรือการลงทุนที่ทำอยู่ค่ะ นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ได้โชคลาภที่ไม่คาดคิดอีกด้วย แต่ก็ควรระวังเรื่องรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านหรือครอบครัว ที่อาจเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมนะคะ ถัดมาคือความรักค่ะ สำหรับความรักและความสัมพันธ์ในช่วงสี่เดือนสุดท้ายของปีนี้ จะมีความราบรื่นและมีความสุขมากขึ้นค่ะ อิทธิพลดาวศุกร์จะทำให้ความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ มีความหวานชื่นและผูกพันกันมากขึ้น มีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันในบ้าน หรือเดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนที่น่าสนใจจากสังคมหรือการทำงาน แต่ยังไม่ควรเร่งรีบตัดสินใจนะคะ มาดูที่เรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะ โดยรวมถือว่าแข็งแรงดี แต่ควรระวังเรื่องความเครียดที่อาจสะสมจากการทำงาน หรือการรับผิดชอบที่มากขึ้น ควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะ นอกจากนี้ควรระวังเรื่องการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ ที่เกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร หรืออาการแพ้ที่อาจเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนนะคะ ปิดท้ายด้วยเรื่องของโชคลาภและเหตุการณ์เกินคาดหมายค่ะ มีเกณฑ์ได้โชคลาภจากเรื่องที่ไม่คาดคิด หรือจากการทำงานที่เกี่ยวข้องกับบ้านและอสังหาริมทรัพย์ และอาจมีข่าวดีที่ไม่คาดคิดเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวเข้ามาด้วยค่ะ มาต่อกันที่ราศีที่สองค่ะ ชาวราศีสิงห์ พื้นดวงของชาวราศีสิงห์นะคะ คุณเป็นผู้ที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง มีความเป็นผู้นำ และชอบที่จะเป็นจุดเด่น มีความกระตือรือร้น และมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ มีความคิดสร้างสรรค์ และชอบที่จะทำสิ่งต่างๆ อย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะ มาดูที่การงานกันนะคะ ในช่วงสี่เดือนสุดท้ายของปีนี้ การงานของชาวราศีสิงห์จะพบกับความท้าทายที่ต้องใช้ความพยายาม และความอดทนสูง การทำงานอาจมีความซับซ้อนมากขึ้น โดยเฉพาะหากต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องเบื้องหลัง หรือการทำงานที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อน ความระวังเรื่องความขัดแย้ง หรือความไม่เข้าใจกับเพื่อนร่วมงาน หรือผู้ใหญ่ในสายงานด้วยนะคะ ในส่วนของการเงินนะคะ ถือว่าค่อนข้างดี มีโอกาสในการสร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะจากความพยายามและการทำงานหนัก อิทธิพลดาวพฤหัสบดีอาจทำให้ต้องใช้จ่ายเพื่อแก้ปัญหา หรือจัดการกับภาระหนี้สินเก่าๆ แต่ก็เป็นโอกาสในการเรียนรู้ และปรับปรุงการบริหารจัดการเงินให้ดีขึ้นค่ะ เรื่องความรักค่ะ ชาวราศีสิงห์อาจพบกับช่วงเวลาที่ต้องให้ความสำคัญกับการสื่อสารและความเข้าใจกันมากขึ้น อิทธิพลดาวเสาร์อาจทำให้ความสัมพันธ์มีความตึงเครียดมากขึ้น ควรเน้นการสื่อสารกันอย่างเปิดอกและอดทนนะคะ ในส่วนของสุขภาพ ชาวราศีสิงห์ควรให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ อิทธิพลดาวเสาร์อาจส่งผลให้มีอาการเหนื่อยล้าสะสมจากการทำงาน หรือมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกและข้อ ควรเน้นการพักผ่อนให้เพียงพอ และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ นอกจากนี้ควรระวังเรื่องการติดเชื้อ หรือโรคที่มาจากการเดินทางและการอยู่ในสังคม หากมีอาการผิดปกติควรรีบปรึกษาแพทย์นะคะ ปิดท้ายด้วยโชคลาภและเหตุการณ์เกินคาดหมายค่ะ มีเกณฑ์ได้โชคลาภจากเรื่องที่ไม่คาดคิด หรือจากการทำงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ และบ้าน และอาจมีข่าวดีที่ไม่คาดคิดเกี่ยวกับเรื่องการงานเข้ามาด้วยค่ะ มาถึงราศีสุดท้ายของกลุ่มนี้ค่ะ ชาวราศีกันย์ พื้นดวงของชาวราศีกันย์นะคะ คุณเป็นผู้ที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีความละเอียดรอบคอบ และชอบการวางแผนเป็นอย่างดี มีความสามารถในการวิเคราะห์และแก้ปัญหาได้อย่างยอดเยี่ยม มีความอดทนและมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งต่างๆ ให้สำเร็จค่ะ มาดูที่การงานกันนะคะ ในช่วง สี่ เดือนสุดท้ายของปีนี้ การงานของชาวราศีกันย์จะพบกับความก้าวหน้าและเติบโตได้ดี โดยเฉพาะจากความพยายามและการทำงานหนักที่ผ่านมา คุณอาจได้รับมอบหมายโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือมีโอกาสในการสร้างสรรค์ที่ต้องใช้ความคิด และพลังงานอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตาม คุณอาจต้องเผชิญกับความตึงเครียด หรือความกดดันจากภาระหน้าที่ที่เพิ่มขึ้น หรือความไม่เข้าใจกับผู้ร่วมงานบางคนนะคะ ในส่วนของการเงินนะคะ ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญที่สุดในช่วงนี้ คุณจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โดยเฉพาะเรื่องการจัดการทรัพย์สิน หรือการลงทุนบางอย่าง คุณต้องใช้ความระมัดระวัง และวางแผนอย่างรอบคอบที่สุด หากคุณจัดการอย่างมีสติและรอบคอบ ช่วงนี้ก็อาจเป็นโอกาสในการสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาวได้เช่นกันค่ะ เรื่องความรักค่ะ ชาวราศีกันย์อาจพบกับช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ไม่ราบรื่นนัก มีแนวโน้มที่จะเกิดความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจ หรือความตึงเครียดกับคนรักหรือคู่ครอง สิ่งสำคัญคือการสื่อสารกันอย่างเปิดอกและอดทน เพื่อคลี่คลายปัญหา สำหรับคนโสด อาจยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่โดดเด่น ในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆเท่าไหร่นักนะคะ ในส่วนของสุขภาพ ชาวราศีกันย์ควรระวังเรื่องความเครียดสะสม และการพักผ่อนไม่เพียงพอ ควรหาเวลาผ่อนคลาย ออกกำลังกายเบาๆ และรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ นอกจากนี้ควรระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ หรือการเจ็บป่วยที่เกี่ยวกับทางเดินอาหาร หรืออาการภูมิแพ้ต่างๆ อย่าละเลยสัญญาณเตือนจากร่างกายนะคะ ปิดท้ายด้วยโชคลาภและเหตุการณ์เกินคาดหมายค่ะ มีเกณฑ์ได้โชคลาภจากเรื่องที่ไม่คาดคิด หรือจากการทำงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์และบ้าน และอาจมีข่าวดีที่ไม่คาดคิดเกี่ยวกับเรื่องการงานเข้ามาด้วยค่ะ และนี่ก็คือคำทำนายโดยรวมสำหรับชาวราศีกรกฎ ราศีสิงห์ และราศีกันย์ในช่วง สี่ เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ